ค่ะ ในคลิปที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ต่อจากคลิปแรกที่เป็นเรียนเนื้อหาเนาะ ในคลิปที่สองนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ ทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ อาจจะคลิปแรกใช่ไหม เป็นการ ปฏิบัติตนเพื่อลดมลพิษทางอากาศทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มหนึ่งหน้าที่ห้าสิบสาม เราจะมาทำหน้าที่ห้าสิบสามถึงหน้าที่ห้าสิบห้ากันนะคะ อ่ามาดู ในกิจกรรมที่สองนี้นะคะ เขาถามว่า ทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรใช่ไหม เราก็นำนี่เลยนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ครู เขียนไว้ให้เนี่ยไปเติมนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อศึกษากิจกรรมที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และแนวทางการลดมลพิษทางอากาศนั่นเองนะคะ เพราะว่าครูสอนอะไรไปจ๊ะ ครูสอน สาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศใช่ไหม แล้วก็ผลต่อสิ่งมีชีวิตใช่ไหม และสุดท้ายสไลด์เมื่อสักครู่นี้เลย จบท้ายก็คือแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดมลพิษทางอากาศใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการบันทึกผลตารางที่สอง หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ หน้าที่ห้าสิบสามเนี่ยเขาจะ เป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต และแนวทางการปฏิบัติ ตนเพื่อลดมลพิษทางอากาศนักเรียน เห็นไหมว่ามันมีกี่ช่องให้เติม หนึ่ง สอง และสามนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ อย่างเช่น อะไรบ้าง ของครูก็ยกตัวอย่างแล้วกันนะ ของครูก็จะเขียนข้อแรกว่า การ ขับขี่รถยนต์นะคะ กิจกรรมก็คือขับรถยนต์นะคะ ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตก็คืออะไรคะ รถยนต์ปล่อยแก๊สคาร์บอน มอนอกไซด์ใช่ไหม อ่า ต่อไปแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลด มลพิษทางอากาศก็เปลี่ยนจากขับรถยนต์มาขี่จักรยานหรือเดินนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งสามหัวข้อนี้เลย หนึ่ง สอง และสาม ใครที่ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอ ที่แล้วคลิปที่หนึ่งนะคะ ในคาบที่สี่เนี่ย จะ นึกไม่ออกนะ จะต้องดูคลิปแรกให้จบก่อนนะคะ แล้วก็เอามาตอบคำถามในหน้าที่ ห้าสิบสาม เพราะว่ามันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ช่องให้นักเรียนเติม ห้ากิจกรรมนะคะ และผลกระทบของกิจกรรมนั้นต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็อะไรจ๊ะ แนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดมลพิษทางอากาศนั่นเอง ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามในหน้าที่ ห้าสิบสาม ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไป งาน ต่อไป อ่า อันนี้ก็เป็นผลการวิเคราะห์แนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศ ให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างการปฏิบัติตนของนักเรียนเนี่ย เป็นการลดมลพิษทางอากาศ อะไรบ้างที่นักเรียนจะปฏิบัติเพื่อลดมลพิษทางอากาศ อ่ะ อย่างเช่นอะไร ของครูก็อย่างเช่น ครูจะปลูกต้นไม้วันละหนึ่งต้น อ่ะ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างนะ ครูจะปลูกต้นไม้วันละหนึ่งต้นนะคะ ครูก็เขียนไปเลย ดิฉัน จะช่วยลดมลพิษทางอากาศโดยการปลูกต้นไม้ วันละหนึ่งต้น เขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำสิ่งที่นักเรียนเขียนนะคะ นำมาให้เป็นรูปธรรม นั่นก็คือการนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษทางอากาศ ให้เป็นรูปภาพให้สวยงาม ครูก็จะวาดเลยนะคะ วาดครูแล้วก็ต้นไม้ของครูนะคะ เพราะว่าครูบอกว่าอะไร ครูจะปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดมลพิษทางอากาศใช่ไหม ครูก็จะวาดรูปครูแล้วก็วาดรูปการปลูกต้นไม้ของครูนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ศึกษาคลิป วิดีโอคลิปแรกให้จบครบ ทุก หน้านะคะ แล้วก็มาทำกิจกรรมเพื่อจะได้ทำกิจกรรมได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สนุกกับ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่ทำในวันนี้นะคะ โอเค ในคาบนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ